Fitting วันนี้สองเรื่องเลยครับพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนนท์เป็นไงบ้างครับ
วันนี้นะคะก็ fitting ไปเรารู้สึกว่าแบบทุกคนเริ่มเข้า character แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เราจะออกเปิดกล้องแล้ววันที่สิบ
อืม
สิบ นี้ออกแน่นอน เจอกันแน่นอนค่ะ
คือไม่ไม่เลื่อนไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีการเลื่อนค่ะ ตอนนี้ทุกคนเป็นโควิดหมดแล้วเหลือแค่หนูแหละ ถ้าหนูเป็นอีกคนก็โอเค ขอบคุณค่ะ
เอ่อ ครับสำหรับเรื่องเนื้อเรื่องอะไรอย่างเนี้ยประมาณไหนเลยครับคุณพี่
เนื้อเรื่องจริงๆแล้วเราเรียกมันว่าเป็นจักรวาล เราจะมีทั้งหมดสองจักรวาล จักรวาลพี่เจตคนกลาง แล้วก็จักรวาลของยาเร่นกับอานนท์ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศ แต่ทั้งสองเรื่องก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะมีจุดเชื่อม ใช่จักรวาลของเราเนี่ยก็มีทั้งหมดสิบหกตอน เลิศไหมเยอะนะ
อืม
อืม
อ่าครับ ไหนคู่กันก่อนทอมมี่จิมมี่ก่อนนะอ่ะยัง
ครับ
ครับ
ไงบ้างครับวันนี้ฟิตตรง fitting ของเราดูแบบโอ้โห จิมมี่รับบทหนัก
อา ก็ fitting วันนี้นะครับผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับที่ได้มา
ค่ะ
fitting แล้วก็มาเจอพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ก็เริ่ม fitting ไปแล้วก็เหมือนได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตอนที่แบบว่าพอมาใส่ชุดมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมที่จะออกกองอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราเหมือนเห็นภาพมากขึ้นว่าถ้าเกิดว่าเราไปออกกองจริงๆมันจะแบบอารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับอืม
อื
ทอมมี่เหรอลูก
ม
ครับก็ จริงๆเรื่อง character เรื่องอะไรต่างๆมันก็แบบได้เรียนมาในคลาสเวิร์กช็อปแล้วครับก็ วันนี้มันมาเห็นภาพของตัวเองมากขึ้นปกติเราจะเล่นแล้วแบบเล่นด้วยตัวเองแล้วก็จะไม่ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเรา character เป็นยังไงแต่วันนี้เราได้แบบ เอา character นั้นมาถ่ายรูปมาอะไรมันก็แบบทำให้ได้เห็นแบบ character ที่มันชัดมากขึ้นนะครับนะ
อืม
อันนี้เราสองคนนี่คือแบบเป็นแบบออฟพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ของจิมมี่นี่คือพนักงานออฟฟิศ
ของจิมมี่จะเป็นอ่าเป็นเด็กฝึกงานครับเข้ามาใช่
มาทำให้คนที่ทำงานอยู่ตกหลุมรัก
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เหรอ
อืม
รักปะล่ะอ่ะ
รักไหมจริงจริง
ฮะ
รัก
รักครับ
เออ
ไหมครับ อ่ะมาที่คู่ของพี่เจมส์ครับ
ครับผมก็ ตอนที่ได้มา fitting ใช่ไหมครับก็จะได้แบบมีการแบบว่าได้ลองแบบใส่ character จริงๆแล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าได้ใส่แบบหลายๆอย่างที่เป็น character จริงๆครับผมก็มันทำให้ความรู้สึกแบบว่าเราแบบ เหมือนเรา
พร้อมแล้วพอเราพร้อมแล้ว
เออใช่เหมือนเราพร้อมพร้อมแล้วแล้วก็แบบว่า มีความแบบว่า มีความตื่นเต้นนิดนิดนึงที่แบบว่าได้ถ่ายอะไรแบบนี้ครับ
เหมือนแบบว่าได้เริ่มลองสวม character ใช่ไหมคะในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เพราะว่าแบบก็ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็แบบมีการเวิร์กช็อปแต่แบบเรายังแบบไม่ได้แบบว่าได้แต่งองค์ทรงเครื่องแบบที่จิมมี่บอกอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราได้แต่งแต่งตัวได้แบบบวกกับ character ที่เราแบบได้เวิร์กช็อปมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออ แบบได้เข้าถึง character มากขึ้น
ปกติเราเวิร์กช็อปแต่ในห้องสี่เหลี่ยมเนอะวันนี้เราก็มาเหมือนแบบมาเจอทีมงานจริง
ใช่ครับ
มาเจอแบบกล้องไฟจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะแบบพร้อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนทอ่ะ
ผมก็ ก็อย่างแรกเลยก็เหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เหมือนกับเราได้สวมตัวละครแล้วก็ character ครั้งแรกก็คือการ fitting ครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนกับเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเหมือนกับถ่ายจริงๆครับผมก็ก็ถ้าเรายังผิดพลาดตรงไหนเหมือนกับอ่ะพี่ๆเขาก็จะคอยแนะนำคอยสอนครับจะได้เหมือนกับเราจะได้เข้าใจกับ character มากขึ้น
ไม่ร้องนะ
อ่ะไม่ร้อง ไม่ดูเศร้าอะครับพี่
คู่คู่ของเราประมาณไหนอะไรยังไง
ๆก็ถ้าคู่ของเราก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับเป็นเพื่อนกันครับ แต่เป็นเพื่อนในเชิงที่เหมือนกับแอบแอบแซบกันดีกว่า
อ่าแซ่บ
มันมันพูดได้หรือเปล่าผมไม่รู้ไงไม่ได้เหรอเอาเป็น
มัน
friend with benefit ก็ได้ครับผม
อันนี้เฉลยกว่าอีกค่ะคุณพี่ อันนี้รู้ทั้งเรื่องแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละครับผม
พี่ผมผมเป็นตัว spoil นิดนึงด้วย
อ่า
โดนวางมา
โดนวางมาอย่างนี้ครับ ครับผม
ต้องหยิกหลังน้องเลยไหมคะเนี่ย
เฮ้ย ใครจะไปทำแบบนั้น
หยิกตลอดอยู่แล้วครับผม
เฮ้ย เนี่ย
รักกัน
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอืมในออฟฟิศเราอะค่ะ ยังมีนักแสดงคนอื่นอีกนะคุณพี่อ่ะอย่างน้องปาร์คอะไรอย่างงี้ เออ
คือจริงๆก็จริงๆเป็นศึกหนักของผมมากครับเพราะว่าผมมารับบทเป็นพี่มงคล
ค่ะ
แล้วก็คือมันต่างจากนิสัยตัวจริงมาก
สุด
คือคือตัวจริงเนี่ยฮะจะเรียบร้อยพูดน้อย
ๆ อืม
ขี้เล่นบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าในบทพี่มงคลนี่คือไม่มีใครจะเรียกพี่แล้วฮะก็คือจะมีแต่คนรังเกียจนะฮะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆก็แค่ character ฮะคือทุกวันนี้คือทุกคนเนี่ยเริ่มเป็นเป็นเขาเรียก character จริง
อ้าว
จริงเริ่มไม่ค่อยมีใครเรียกผมว่าพี่แล้วนะตอนนี้
อ่า
ไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้ป้าไปหมดแล้ว
โอ้ยใจเย็น
แต่ว่ามันต้องมันต้องมันต้องฝึก
ใจเย็น
character กันไงอย่างเช่นเฮ้ย
เอ้ย แป๊บนึงสายเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวมามา เอาไม่ล้างกูเลย ฝึกยากไหม ก็
ใน character
โอ้โหคือทุกผมผมผมว่าสำหรับผมยากแต่ทุกคนบอกมันคือตัวตนของพี่อยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชมหรือเขาว่าผมนะแต่ว่า
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกพี่ๆรอดูนะครับว่าจะตรงกับพี่ปาหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยพูด
คือทุกตัวละครนะคะจะมีความเหมือนน้องอยู่แล้ว แต่เราแค่ดึงออกมาให้เด่นขึ้น นี่ยังมีฝั่งนี้อีกนะคะ
ครับผม
เอ่ออ่ะรุ่นพี่พี่มาร์ค
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาร์คครับผมรับบทเป็นบอสบาส
เออเป็นบอสสุดโหด
ไม่โหดนะ น่ารักนะฮะ
เออ
ไม่โหดรักน้องครับผม เป็นบอสที่เข้าใจลูกเข้าใจลูกน้องตัวเองมากกว่ามันหมายถึงว่าแต่
อืม
ว่าแล้ว
แต่ประมาณนั้นก็คือแบบเรารู้ว่าน้องรับบทคือแบบมันเหมือนเป็นเป็นคนกลางที่แบบใหญ่กว่าพี่เจตก็ต้องแบบคอยเคลียร์ทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งนี้ให้ลูกน้องเราดีกับฝ่ายที่แบบกดดันแผนกเรามาอะไรประมาณเนี้ยฮะก็ก็จะประมาณหนึ่งก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยหนึงด้วย
อืม อืม
fitting ได้ลองสวมบทบาทแล้ววันนี้เป็นไงพี่มาร์ค
โอ้ก็ก็รู้สึกว่าเป็นท่านประธาน
บอสไหมครับบอส
เป็นบอสครับบอสครับ ทุกคนทุกคนคิดว่าไงครับ
จริง ๆ เราเป็นเราเป็นท่านประธานบริษัทเหรอคะ
ประธานบริษัท
จริงๆ ผมเป็นประธานบริษัท
แล้วก็น้องโทมัส
ครับ สวัสดีครับ นี่ชื่อโทมัสนะครับ รับบทเป็นน้องกัน เป็นรุ่นน้องออฟฟิศนะครับ
อืม
ก็แบบจะเป็นคู่ขากับพี่คิง
อ่า
ไม่ใช่
คู่ขาเหรอ
ไม่ใช่คู่ขา
ไม่ใช่คู่ขาลูก
เป็นเหมือนกับ
คู่หู
คู่หู คู่หาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอื้อมมองแรงนะ
เออ
คู่ขาคู่ขาคู่ขา
ก็จะชอบกัดกันกับเอ่อพี่คิง
อืม
บ่อยๆเนาะ เออ มีจังหวะปุ๊บปั๊บกันตบชงโบบะครับ
อืม
เป็นไงบ้างกับพี่ๆเขายังไงเราเราโอเคไหมกับการแบบะไรอย่าง
อ๋อพี่เขาก็ชิลครับแบบคุยบทพูดได้หมดเลย
อืม
ตื่นเต้นไหมส่วนตัวตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับเก่ง
อืม
มากๆเลย
ครับ
และอย่างวันนี้นี่คือแบบว่าพิเศษนิดนึง fitting แล้วมีกล้องเยอะเป็นพิเศษนี่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมากแบบว่าเหมือน
เกรงมาก
มาบอกตลอดว่าเว้ยไม่ชินเลยว่าแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นจริง ๆอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นจริง
เพราะว่าโดยปกติเวลาแบบเราถ่ายงานในสตูอะไรแบบเนี้ยก็คือจะมีแค่เรากับพี่ช่างภาพแค่คนเดียวใช่ไหมครับแต่แบบตอนที่เจนกำลังถ่ายกับพี่เน็ตอยู่แล้วคือเห็นพี่ๆมากันเยอะมากๆก็เลยแบบแอบแบบเฮ้ยทำไมมากันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ชิน
ก็เลย
ๆ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณสื่อทุกค
แต่ก็ต้องขอบใช่ครับผม
น ที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราทุกคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้แฮชแท็กขึ้นอันดับสี่แล้วตอนนี้เออขึ้นเทรนด์แล้วเป็นไงบ้าง
เราขึ้นหนึ่งไปแล้วนะ
เอาขึ้นหนึ่ง
เอาเหรอ
เราขึ้นหนึ่งไปแล้วนะ เราขึ้นหนึ่งไปแล้วเลยในเวลาแบบแป๊บเดียว แล้วตอนนี้ก็ระดับสี่
ครับ
อ่ะสามแล้วเหรอ
อืม
โอเค อ่ะแรง support ที่เขา support คุณคุณรู้สึกไงบ้าง
ก็จริง ๆ ต้องแบบเราจะบอกว่าพี่เจตคนกลางมันก็แบบมันนานเหมือนกันนะกว่ากว่าจะแบบได้เปิดอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราประกาศไปนานแล้วแต่แฟนๆทุกคนก็ยังรอเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบขอบคุณมากๆครับที่แบบพอถึงวันเปิดจริง ๆ แล้วทุกคนก็ยังรอที่จะ support จริง ๆ แล้วก็แบบเหมือนเหมือนออกมาให้กำลังใจมาช่วยแรงเชียร์แบบส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราในวันนี้นะฮะก็แบบดีใจมากๆนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่
ครับ
ที่ยังรออยู่
ที่ฝากมาว่าจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็แฟน on แฟนได้ดูกันประมาณช่วงไหนอะไรยังไงครับ
คืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกกองกันวันที่ สิบ นี้แล้วนะคะ on air เนี่ยไม่เกินไตรมาสสามปีนี้แน่นอนนะช่องทางเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแพลตฟอร์มติดต่อเราเข้ามา เรายังไม่ได้แบบว่าสรุปว่าจะเป็นที่ไหนแต่ทาง Mandee Work Channel YouTube on air แน่นอนนะคะ ทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหม
ใช่ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกนะ ถ้าเกิดสมมติมีคนแปลซับให้ก็โอเค ถูกปะ
ไปทั่วโลกนะ
ใช่ จำนวนตอนบอกไปแล้ว เรา on air ทั้งหมด สิบหก ตอน พี่เจตแปด ตอน อย่าเล่นกับอานนท์แปดตอน
อย่านอนแปดตอนครับ
เป็นหนึ่งจักรวาลที่ใหญ่โตมากๆค่ะ
แต่ทั้ง สิบหก ตอนคือจะได้เห็นน้องๆแบบว่าอยู่ร่วม
เห็นแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่ในออฟฟิศเดียวกันเนาะซึ่งเรื่องเรื่องนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่า เออคุณจะได้เห็นเป็นตัวแทนของวัยทำงานทุกคนเนาะว่าแบบคุณได้เจออะไรมาบ้าง เราเจอแน่นอน เราเจอในนี้แน่นอน อุปสรรคเราเจอแน่นอนแต่ละคนนะคะก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องมีอุปสรรคที่เจอกันคนเจอเยอะหน่อยก็น่าจะเป็นคุณเจตและคุณเอื้อ เนาะแต่ก็ยังดีที่เขามีแบบเทพบุตรมาช่วยดูแลหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ฝากให้แฟนๆติดรอติดตามเลยดีกว่า
อ่ะให้น้องๆดีกว่า
อ่ะคุณจิมมี่
ครับผมก็อย่างที่พี่จิมมี่บอกนะครับว่าทุกคนก็ติดตามแล้วก็รอกันมานานมากแล้วนะครับผมก็เนี่ยแหละครับเป็นการแถลงข่าวแล้วก็บอกวันเปิดกล้องจริง ๆ แล้วนะครับก็คือวันที่ สิบ นี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอกันมานะครับผมแล้วก็ พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับ สมกับที่ทุกคนอุตส่าห์รอกันมาครับผม อ่าทางนู้นครับ
ทางนี้ล่ะ
อ๋อ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับผมพี่เจแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์นะครับผมเพราะว่าพวกเราก็เรียน acting กันเต็มที่แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจจริงๆครับผมเพราะว่าอย่างเช่นวันนี้เราก็เอาบทมา อ่านมาท่องกันครับผมเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆเราก็เหมือนกับอยาก
เฮ้ย โอ้ my god
ไม่ผมหมายถึงว่ามันเหมือนกับอยากให้พร้อมพร้อมจริงๆ
ให้มากที่สุดใช้ทุกวินาทีให้มีค่า
ไม่บางทีผมเรียบเรียงคำพูดผิดๆ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เด็กอินเตอร์
ก็ได้ครับฝากด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมีพี่ๆคนอื่นอีกมากมายครับ
ใช่มีรุ่นใหญ่ด้วย เรื่องนี้มีรุ่นใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ คุณพี่
ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกคนมองแป๊บเดียวค่ะ นี้ค่ะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม